สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหก รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยก่อนเลยนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ อ่า มาดูแนวทางงวดนี้สามตัว หน้าปกให้ที่ห้าศูนย์หก เดี๋ยวซูมนิดหนึ่งหน้าปกตรงนี้นะคะ ห้าศูนย์หก ดูผลงานงวดที่แล้ว งวดที่แล้วหน้าปกงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้ห้า หกสองเลขที่ออกห้าศูนย์สาม มีข้อมูลตรงนี้อีกนิดนึง ลาภลอยนะคะสามงวดที่ผ่านมา อันนี้แค่ข้อมูลแค่หน้าปกนะคะงวดนี้ก็จะมี ห้าศูนย์หก เข้าที่ติดที่บนตลอดเลยนะคะ อ่าสิบหกเดือนเจ็ดห้า ศูนย์หกมาดูกันว่าจะมาตัวไหนเนาะ แอดจะจดไว้เป็นข้อมูลให้เรื่อยๆนะคะ ติดที่บนตลอดนะคะออกล่างถือว่าหลุดนะคะสามตัวเนี่ย ที่ผ่านมาก็งวดวันที่หนึ่งเดือนหกก็ให้หนึ่งห้าสองเข้าที่หลักร้อยห้า งวดวันที่สิบหกเดือนหกหกเจ็ด ให้หกศูนย์เจ็ดเข้าที่หลักศูนย์นะคะ เข้าที่หลักสิบนะคะศูนย์แล้วก็งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกเจ็ดให้ห้าหกสองเข้าที่ห้าหลักร้อยค่ะ งวดนี้ให้ห้าศูนย์หกอ่า คอยดูกันว่าจะ เข้าตัวไหน อ่าต่อไป ตรงนี้ศิลา ขยายให้ใหญ่ๆนะคะงวดนี้ศิลาเลขค่ะ ห้าสี่กับศูนย์สี่ข้อมูลหลักสิบนะคะ จะมีห้าสอง ห้าหก ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์สองค่ะงวดนี้ ตรงนี้สามห้าสอง สามศูนย์สองค่ะ ข้างล่างเลยหลักสิบเลขท้ายเก้าห้าหกห้านะคะเก้า เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด หกเจ็ด หกหก หก หกสองค่ะ งวดที่แล้ว จากที่เข้าตรงๆสามตัวหลุดนะคะไม่เข้าเลยค่ะ งวดที่แล้วตรงนี้ไม่เข้านะคะ อ่าเลขดารางวดนี้ค่ะ แคปได้แคปนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ อ่าแคปดูได้ค่ะ ดารายี่สิบชุดค่ะประมาณนี้เลย จะมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ค่ะ อ่า ถ้าหน้าสนนะเอสเล็งไปที่หลักหนึ่งนะงวดเนี้ย อ่า หนึ่งหนึ่ง ข้างล่างก็ยี่สิบชุดนะคะอ่ามาดูข้อมูลงวดที่แล้วกัน งวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยค่ะงวดก่อนนู้นออกศูนย์สี่ก็เข้าตรงๆเลยนะคะ ติดที่บนยี่สิบชุดตรงๆค่ะศูนย์สามล่างแปดเก้า ก็เข้าที่แปดเก้าตรงๆยี่สิบชุดเหมือนกันเลยค่ะงวดที่แล้วอ่า มาลุ้นลุ้นงวดนี้ว่าจะเป็นยังไง จะเข้าไหมถ้าเข้าแล้วจะหลุดไหมอ่า ประมาณนี้เลยค่ะอ่าฝั่งนี้ค่ะ แคปไปดูได้นะคะแคปได้แคปค่ะฝั่งนี้อาจจะไม่อ่านนะคะจะเปิดให้แคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ อ่าอาม่าให้ลาบค่ะฝั่งนี้ อาม่าให้ลาบข้อมูลหลักสิบมีศูนย์แปดห้าแปดนะคะ ตรงนี้ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งค่ะ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าหนึ่งค่ะท้ายสุด เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดห้าสองค่ะ แคปค่ะ อาม่าให้ให้ลาบไม่เข้านะคะ ต่อไปเลย อยากไปแบบเร็วๆนิดนึงนะดึกแล้วค่ะวันนี้ นอนมาค่ะหลักสิบมีหกห้าหนึ่งห้าค่ะ ประมาณนี้สามตัวสี่หกเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดค่ะงวดนี้ แคปค่ะใครอยากแคปแคปค่ะเอาไปขยายดูค่ะ งวดที่แล้วนอนมาเข้าตรงๆนะคะ หน้านี้เข้าตรงๆนะจ๊ะตรงนี้ศูนย์สามค่ะ อ่า ถ้าเข้าแล้วจะหลุดไหมงวดนี้ค่ะ ติดเลขหนึ่งหลักเลขหนึ่งน่าสนอีกแหละหนึ่งสองหนึ่งสามอีกแหละ จับวางหน้านี้ค่ะ จับวางหนึ่งห้าหกห้าค่ะงวดนี้จับวางสามตัวมีห้าหนึ่งสองห้าหกสองค่ะ ชุดเดียวห้าหนึ่งสองค่ะ จับว่างดูงวดข้อมูลงวดก่อน งวดก่อนก็เหมือนกันค่ะเข้าศูนย์สามตรงๆนะคะ อ่านอนมากับ กับ จะเข้าเหมือนกัน อ่า อันนี้หนึ่งมานี่หนึ่งมาเหมือนกันหนึ่งห้าเหมือนกันเลย ตัวเด่นหนึ่งห้าเหมือนกันหนึ่งมีหนึ่งสองหนึ่งสามเหมือนกัน หนึ่งสี่ก็มีหนึ่งเจ็ดก็มีอ่า ประมาณนี้ค่ะ อ่ามาหน้านี้คนตาทิพย์ค่ะ ถ้าขยายแบบนี้ดูได้ทั้งสองข้างเลย คนตาทิพย์ข้อมูลหลักสิบเจ็ดห้าเก้าห้าค่ะงวดนี้ค่ะ อ่าล่างสุดเลยเลขท้ายสองตัวมีสองห้าสามห้านะคะแคปได้แคปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ อ่า คนตาทิพย์งวดที่แล้วให้เข้าติดที่ล่างแปดเก้าตรงๆเลยนะคะข้างบนนะคะ อ่าประมาณนี้เลยค่ะหน้านี้ อ่าฝั่งนี้นะคะอาจารย์ฟ้าสั่งค่ะ ชุดสองตัวสามตัวโดยอาจารย์โชคเงินแสนเก้าแปดเจ็ดค่ะมีแปดเจ็ดแปดสองแปดสี่แปดสามเลยค่ะแคปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ใครชอบแคป อาจารย์ท่านไหนก็แคปไปดูได้งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ หน้านี้นะ อาจารย์ฟ้าสั่งไม่เข้านะคะ อ่าลาบลอยฟันธงค่ะ ลาบลอยฟันธง มีหกหนึ่ง มีหกหนึ่งหกเจ็ดหกสองหกสี่หกสามหกหกอ่า สามหกเจ็ดสามหกสี่ค่ะหลักสิบท้ายสองตัวมีห้าเก้าแปดเก้าค่ะ อ่าตรงนี้ห้าหกห้าแปดห้าเจ็ดห้าสองแปดหกแปดแปดแปดเจ็ดแปดสองค่ะ อืมลาบลอยฟันธงงวดที่แล้วไม่เข้าค่ะ ไม่มีเข้าค่ะ โยนเหรียญงวดนี้ค่ะ ฝั่งนี้โยนเหรียญนะคะแคปได้แคปค่ะตัวเลขเยอะอยู่นะ กลางอากาศมีหกหนึ่งห้าหนึ่งค่ะ ตัวเน้นหกสี่ห้าสี่อ่า ข้างล่างก็เก้าเจ็ดห้าเจ็ดตัวเน้น งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ โยนเหรียญไม่เข้าค่ะ ลาบลอยเยอะ ดัชนีชี้โชครายวันค่ะ แคปไปดูได้นะคะสองหน้าเลย อีกข้างหนึ่งข้อมูลพิเศษรางวัลที่หนึ่ง อ่าแคปค่ะอ่ามาดูฝั่งนี้ก่อน หลักร้อยงวดนี้ มีห้าสามสี่หลักสิบศูนย์ห้าหนึ่งหลักหน่วยสี่เจ็ดสองค่ะชุดคู่เงินค่ะประมาณนี้เลยค่ะแคปค่ะ หน้านี้ประมาณนี้เลยค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลุดหมดเลยจ้า ออกห้าศูนย์สาม อ่าเลขพระอาจารย์บอกศูนย์หนึ่งงวดนี้ค่ะ ห้าศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์เจ็ดล่างสุดเลยห้าแปดค่ะ ข้างบนศูนย์หนึ่ง พระอาจารย์งวดที่แล้วให้สามศูนย์ออกศูนย์สามนะคะ ไอ้ตัวเน้นก็ด้วยนะ ลาบลอยฟันธงงวดนี้ค่ะหนึ่งหกเลย น่าสนใจมากเลยตัวตรงนี้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแน่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่แปดหนึ่งเจ็ด ท้ายสองตัวค่ะแปดสองแปดห้าแปดเจ็ดแปดหกแปดเก้าอีกแล้วค่ะ อ่าลาบลอยฟันธงงวดที่แล้วลูก งวดที่แล้วน่ารวยมากเลย จะไม่ให้รวยได้ไงทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดที่แล้วดู ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์สามตรงๆแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะ ตัวเน้นเขาจะวงไว้วงกลมไว้ ล่างเลขท้ายสองตัวก็ให้แปดหลักสิบ มีแปดสองแปดแปดเก้าตัวที่เขาวงด้วยนะแปดสองกับแปดเก้าโอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะ งวดที่แล้วนะแต่งวดนี้ก็ แปดสองกับแปดเก้าอีกแหละ แปดขยันมาจัง ลาบลอยปักหลักค่ะงวดนี้มีแปดหนึ่งแปดห้าค่ะ ข้างล่างมีแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดค่ะหลักร้อยค่ะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแคปไปดูได้ค่ะ งวดนี้ งวดที่แล้วไม่เข้านะจ๊ะ เข้าแค่หลักสิบหลักหน่วยนะงวดที่แล้วเออ อ่าลาบลอยปักหลักค่ะสองเจ็ดสามเจ็ดค่ะงวดนี้ ปักหลักท้ายสองตัวหลักสิบหลักหน่วยค่ะประมาณนี้เลยค่ะ ไม่เข้านะคะงวดที่แล้ว หน้านี้ ข้อมูลหลักสิบค่ะ หนึ่งเก้าค่ะห้าเจ็ดแปดเจ็ดค่ะตัวเน้นเลยค่ะ หลักสิบมีหนึ่งนะคะอ่าหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสามติดมาเรื่อยหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ติดมาทุกหน้าเลย ไปดูว่าหนึ่งจะมาไหม อ่างวดที่แล้ว ก็ต้องเข้าแล้วค่ะ ตัวเน้นเข้าด้วยนะเนี่ย ข้างล่างก็แปดเก้าอืมเข้าบนเข้าล่างเลย ทุกหน้าเลย ประมาณนี้เลยค่ะ ห้าเจ็ดก็สวยอยู่นะ อ่า ข้อมูลเลขดับงวดนี้ค่ะแค่ไปดูได้ค่ะ ดับจริงไหม อ่าดับจริงค่ะงวดที่แล้วเอาอยู่ ดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเข้าหมดเลยนะคะ อืมฝันดีค่ะสี่เจ็ดค่ะ ฝันดีงวดนี้สี่เจ็ดห้าเจ็ดนะคะ ฝันทองสามห้าค่ะเม็ดเดียว งวดที่แล้วไม่เข้าค่ะ ยาใจคนจนค่ะสี่หนึ่งห้าสี่เจ็ดค่ะงวดนี้ เจ็ดสองเจ็ดเก้าค่ะ ยาใจคนจนหน้านี้ไม่เข้าค่ะงวดที่แล้วอ่า ลาบลอยลาบลอยลอยมาให้ลาบ นี่ช็อตเด็ดค่ะ งวดนี้เลยสามตัว ห้าหกข้างบน สี่ห้าเจ็ดสี่ห้าสี่ ตรงนี้ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สี่เลยค่ะอ่าแคปได้แคปค่ะ สวยงามงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ งวดไหนเข้าก็เข้าดีดีเข้าสามตัวตรงๆเลยอ่างวดนี้ งวดที่แล้วไม่ไม่มาเลยออกห้าศูนย์สาม ไม่เข้าสักตัวเลขท้ายแสนเฮงค่ะ อ่า มาดูตรงๆเลยแคปได้แคปค่ะหกสามห้าสามค่ะหลักสิบ อ่างวดนี้ไม่เข้านะคะนะงวดที่แล้วไม่เข้านะคะหน้านี้อ่า ใครจะแคปจะดูตรงไหนก็ดูได้นะคะหลักสิบหลักหน่วยเล็กๆตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเข้าไหม เดี๋ยวขอดูข้อมูลงวดก่อน งวดก่อนก็ไม่เข้านะคะเล็กๆตรงนั้นนะ ต้องมาหนึ่งตัวอ๋อรู้แล้ว เขาเข้าอยู่เนาะ เนี่ย เขาก็ต้องมาหนึ่งตัวก็มาสาม เลขสวยแปดกับสามก็มาสาม สิบหน่วยสาม อืม ประมาณนี้เลยค่ะ สี่กับหกต้องมาหนึ่งตัว อ้าวท้ายปกงวดนี้ค่ะใครจะแคปแคปได้นะคะให้ดูเต็มเต็มเลยนะ เดี๋ยวจะสุด ทำไมมันกว้างจังอะ ทำไมเล่มมันใหญ่จัง เล่มไม่ใหญ่อ่า แคปได้แคปค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อ่าพลิกข้างหน้าให้ก่อน อ่า